จากประสบการณ์ที่นำไปใช้งานจริงๆนะครับเกี่ยวกับการได้ใช้มอนิเตอร์ 2 แบบนะครับอย่างเช่นตัว FeelWorld ตัวนี้นะครับราคาเนี่ยถูกกว่าประมาณ 2-3 เท่า แต่ด้วยสเปคและคุณภาพของมันเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่ามากเลยนะครับ Atomos Ninja V ตัวนี้นะครับฟังก์ชันและลูกเล่นต่างๆเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากเราไม่ได้ใช้มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบตรงที่พอมันสว่างแล้วก็มีความคมชัดมากกว่า FeelWorld ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับแยม1985 Production นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อมอนิเตอร์แล้วกำลังลังเลนะครับว่าจะเลือกตัวไหนดีนะครับผมก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการได้ใช้มอนิเตอร์ 2 แบบนะครับซึ่งทั้ง2รุ่นนี้มันจะมีความแตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นตัวไหนบ้างก็จะเป็น 2 ตัวนี้เลยครับ ตัวแรกนะครับก็คือ FeelWorld Pro 5.5 V2 นะครับ และอีกตัวนะครับเป็นตัวยอดฮิตเลยนะครับก็คือ Atomos Ninja V นะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็นมอนิเตอร์ขนาด 5.5 นิ้วเท่ากันนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมกับผู้ใช้งานทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะแต่ว่ามีจุดเด่นและกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันอยู่นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้มันเหมาะกับใคร แล้วก็ทั้ง 2 ตัวนี้มันมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันยังไงบ้างนะครับ ผมอาจจะไม่ได้มาใช้งานให้ดูนะครับ แต่ว่าผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็อาจจะเล่าเบื้องต้นนะครับว่าตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัว FeelWorld F5 Pro ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์ขนาด 5.5 นิ้วนะครับ หน้าจอเป็นแบบ IPS ความละเอียดเนี่ยก็เป็น Full HD นะครับ แต่ว่า HDMI ของมันเนี่ยก็คือรองรับ 4K ได้เลยนะครับ หน้าจอเนี่ยก็เป็นแบบสัมผัสทัชสกรีนนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวแบตเตอรี่ NPF ได้เลยนะครับ ก็เสียบปุ๊บ แล้วก็ เปิดได้เลย นี่ครับ นี่จะเป็นแบบนี้ น้ำหนักของมันเนี่ยถ้าไม่รวมแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ 245 กรัมเท่านั้นเองนะครับราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเราหาดีๆเนี่ยอาจจะได้ราคาถูกกว่านี้ก็ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับตัว FeelWorld นะครับผมก็ใช้มานานแล้วนะครับประมาณ 3 ปีแล้วนะครับอันนี้นะครับเป็นสเปคคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งครับก็คือ Atomos Ninja V นะครับตัวนี้ผมใช้มาประมาณปีกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันใช้ได้คุ้มค่าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของมันเลยนะครับหน้าจอของมันเนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 5.5 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD หรือ 1080p นะครับแต่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือรองรับ HDMI input HDMI output นะครับก็คือสามารถที่จะเข้าเป็น 4K และ output ออกเป็น 4K ได้เลยนะครับและตัวนี้นะครับมันโดดเด่นมากๆเลยนะครับก็คือมันสามารถที่จะบันทึกไฟล์ในตัว Atomos ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องผ่านตัว SSD M1 เนี่ยครับมาต่อกันอีกทีนะครับมันถึงจะสามารถที่จะบันทึกข้อมูลได้นะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยที่ผมนำมาใช้นะครับก็เพราะว่าผมใช้ A7 Mark III นะครับตัว A7 Mark III เนี่ยมันจะ output ไฟล์ RAW 12 บิตเนี่ยผ่านตัว Atomos Ninja V ตัวนี้ได้เลยนะครับและน้ำหนักของมันนะครับจะหนักกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 360 กรัมนะครับสำหรับหน้าจออย่างเดียวนะไม่รวมแบตเตอรี่ ส่วนราคาของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมี Ninja V Plus นะครับที่ออกมาใหม่นะครับตัวนั้นก็จะราคาสูงกว่าหน่อยอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ยอดฮิตแล้วก็คุณภาพเนี่ยดีมากๆเลยโอเคครับเมื่อกี้นะครับเป็นคุณสมบัติแบบหลักๆนะครับแต่คราวนี้เรามาเจาะคุณสมบัติเด่นที่มีความแตกต่างกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับเริ่มด้วยที่ FeelWorld ตัวนี้นะครับสำหรับ FeelWorld ตัวนี้ราคาของมันเนี่ยย่อมเยาวกว่ามากเลยนะครับอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับเป็นมอนิเตอร์ที่ได้รับความนิยม และก็มีน้ำหนักที่เบากว่านะครับและมันสามารถที่จะปรับเทียบสีเป็น Rec 709 ได้ อันนี้ดียังไงนะครับก็คือเวลาเราใช้งานนะที่เป็นไฟล์ Log ต่างๆนะครับเวลาเรา Input ผ่านกล้องมาที่จอมอนิเตอร์นี้นะครับมันก็จะสามารถปรับให้เป็นสี 709 หรือว่าสีธรรมดานะครับที่ไม่ใช่สีเป็นแบบจืดๆอย่างที่เป็นพวกไฟล์ Log ทั่วไปนะครับตัวนี้สามารถทำได้นะครับสำหรับ FeelWorld แล้วก็สามารถโหลด LUT หรือ Lookup Table นะเข้าไปได้ด้วยนะครับแล้วก็โหลดเข้าไปได้หลายตัวมากๆนะครับน่าจะประมาณ 30 ตัวเลยครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับที่มันแถมมานะครับก็คือ barn door ที่สำหรับกันแดดนะครับแต่ตอนนี้ของผมเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีให้มานะครับโอเค คราวนี้มาคุณสมบัติเด่นของตัว Atomos Ninja V ตัวนี้บ้างนะครับ Atomos Ninja V เนี่ยตัวนี้มันรองรับแบบ 4K ได้นะครับสามารถบันทึกได้ในตัวเป็น ProRes RAW นะครับซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลหลักๆเลยนะครับที่ผมเลือกใช้นะครับก็เพราะว่ามันสามารถที่จะบันทึกไฟล์ ProRes RAW ผ่านตัวมอนิเตอร์ตัวนี้ได้นะครับแต่เอาเข้าจริงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับนอกจากที่มันจะบันทึก ProRes RAW ได้แล้วนะครับมันยังสามารถรองรับระบบภาพแบบ HDR นะครับการแสดงผลของมันเนี่ยมันสามารถเป็น HDR ได้ แล้วก็จอมันเนี่ยมันเป็นจอที่คมชัดมากๆนะครับสู้แสงแดดได้ดีมากๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว barn door เหมือนตัวนี้นะครับผมเนี่ยเอาไปลุยกลางแดดมาก็รู้สึกว่ามันใช้งานได้แบบมองเห็นชัดมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ยังมีพอร์ตเสียงต่างๆนะครับที่สามารถที่จะเสียบบันทึกเสียงได้นะครับเป็นพอร์ตไลน์ไมค์นะครับแล้วก็พอร์ตหูฟังเนี่ยก็มีให้ด้วยนะครับเผื่อที่เราจะ output HDMI ออกมาใช่ไหมแล้วก็เอาเสียงออกมาด้วยนะครับสามารถที่จะฟังผ่านตัวมอนิเตอร์ตัวนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ยครับก็มี HDMI in out นะครับมีเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็มีเหมือนกัน FeelWorld แล้วก็แน่นอนนะครับมันสามารถที่จะใส่ตัว SSD ได้นะครับใครที่ถ่ายทำแล้วอยากจะ backup ข้อมูลไว้ด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะเสียบตัว SSD ผ่านช่องนี้ได้เลยนะครับแล้วก็บันทึกไปนะครับนอกจากบันทึกไฟล์ RAW ได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าไฟล์ RAW เนี่ยมันใหญ่มากๆอย่างที่ใครๆก็รู้กันนะครับแต่ว่าตัวนี้มันสามารถบันทึกแบบ ProRes แบบไฟล์วิดีโอธรรมดาได้ด้วยนะครับก็บันทึกผ่านตัว SSD ตัวนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยครับคราวนี้นะครับเราก็มาดูกันว่าใครเหมาะกับมอนิเตอร์ตัวไหนบ้างนะครับซึ่งผมเนี่ยใช้ตัว FeelWorld ก่อน แล้วก็มาใช้ตัว NinjaV นะครับเรามาดูที่ FeelWorld ก่อนเลยนะครับผมก็จะแนะนำว่าตัว FeelWorld F5 Pro V2 ตัวนี้นะครับมันเหมาะกับช่างภาพมือใหม่ หรือวิดีโอกราฟเฟอร์มือใหม่นะครับเพราะว่าตัวนี้ราคามันค่อนข้างย่อมเยานอกจากสเปคที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันก็ยังมีเยอะไม่ว่าจะเป็นพวก histogram หรือว่าจะเป็นพวก False Color มันมีครบหมดเลยนะครับในนี้นะครับแต่ว่า มันแค่บันทึกผ่านตัวมอนิเตอร์นี้ไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ว่าใครเนี่ยที่อยากจะเอาไปใช้งานเพื่อจะต่อจอออกให้ภาพเนี่ยมันชัดเจนขึ้นมากกว่า Live View นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ และอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าเหมาะเลยนะครับ ก็คือจะเป็นพวกบล็อกเกอร์หรือ ContentCreator ที่ต้องการพกมอนิเตอร์ที่น้ำหนักเนี่ยไม่หนักมาก อย่างตัวเนี้ยมัน 200 กว่ากรัมเท่านั้นเอง ก็คือสามารถที่จะต่อกับกล้องนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับตัว FeelWorld ตัวนี้นะครับ มันใช้งานง่ายแล้วก็คือใส่แบตเล็ก ๆ ได้นะครับ ใครที่ต้องการใช้มอนิเตอร์เบาๆ แทนที่โทรศัพท์มือถือเนี่ย ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์ที่น่าสนใจมากๆสำหรับ FeelWorld โอเคครับ ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ Atomos Ninja V นะครับ มันเหมาะกับช่างภาพและวิดีโอมืออาชีพครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถที่จะ record ไฟล์วิดีโอที่มีคุณภาพได้ หรือใครที่ต้องการคุณภาพวิดีโอระดับสูงนะครับ เพื่อเอาไปใช้ทำ color grading หรือการดึงแสงดึงสีในภายหลังนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถบันทึกไฟล์ RAW แบบ ProRes RAW ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรุ่นอื่น ๆ ที่ไม่สามารถบันทึกในตัวกล้องได้เนี่ย ตัว Atomos Ninja V ตัวนี้สามารถที่จะบันทึกได้ผ่าน SSD นะครับ ก็จะได้ไฟล์ ProRes RAW ที่มีคุณภาพเอาไปทำ Color Grading มันเหมาะกับคนที่ต้องการทำภาพยนตร์หนังสั้น หรือว่าจะเป็นงานระดับโฆษณาเลยนะครับ ซึ่งสำหรับมอนิเตอร์ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเวลาถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ยมันจะแค่บันทึกแคปหน้าจอจาก Live View แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันจะส่งสัญญาณออกมานะครับ เป็นไฟล์ RAW นะครับ ถ้ากล้องสเปครุ่นอื่นๆ ปล่อยสัญญาณออกมาไม่ได้นะครับ อันนั้นแหละครับ มันก็คือจะแค่บันทึกไฟล์จากมอนิเตอร์หรือจาก Live View เฉยๆนะครับ อันนี้มันจะทำได้แค่นั้น ซึ่งไฟล์เนี่ยอาจจะไม่ชัดมากนะครับ เพราะว่าเป็นการบันทึกผ่านหน้าจอมอนิเตอร์อย่างเดียวเท่านั้น แต่ถ้ากล้องรุ่นไหนนะครับสามารถที่จะปล่อยสัญญาณไฟล์ ProRes RAW ออกมาได้นะครับ ก็จะสามารถที่จะเพิ่มคุณภาพ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การบันทึกไฟล์จากหน้าจอเท่านั้นนะครับ ก็จะมีกล้องรุ่นใหญ่หลายรุ่นนะครับที่สามารถทำได้ ตัวนี้ก็เลยเป็นทั้งมอนิเตอร์และตัวบันทึกข้อมูลคุณภาพให้กับช่างภาพระดับมืออาชีพได้เลยครับ หรือใครนะครับที่ถ่ายงานแบบ Atomos Ninja V ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมอนิเตอร์ที่ค่อนข้างคุณภาพเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะครับว่าใครเนี่ยเหมาะกับจอรุ่นไหนบ้างนะครับ แต่ก็บางคนเนี่ยก็ยังอาจจะตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่ายังก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะครับว่าเราจะลงทุนไปซื้อตัวมอนิเตอร์ Atomos Ninja V ไปเลยดีไหม ตอนนี้เป็น Atomos Ninja V Plus ไปแล้วนะครับ หรือว่าจะตัดสินใจซื้อแค่ตัวมอนิเตอร์ FeelWorld F5 Pro ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบอีกสักเล็กน้อยนะครับว่าทั้ง 2 ตัวนี้มันมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีการแสดงผลก็คือ 1080p เท่ากันนะครับ แต่ว่า Atomos Ninja V เนี่ยจะมีความสว่างและ contrast ที่ดีกว่านะครับ Atomos Ninja V ก็เลยได้เปรียบไปในข้อนี้นะครับสำหรับตัว FeelWorld F5 Pro ตัวนี้มันใช้งานได้ง่ายกว่า Atomos Ninja V นะครับ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันที่ไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็คือเปิดใช้งานมาแล้วก็ปรับตั้งค่าเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วแต่เรานะ หรือว่าจะเปิดมาแล้วใช้งานเลยก็สามารถทำได้เหมือนกัน Monitor FeelWorld ตัวนี้นะครับก็เลยใช้งานได้ง่ายกว่า แล้วก็คือมีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่ทำงานได้ไม่ซับซ้อนครับสำหรับการใช้งานทั่วไปตัว FeelWorld ตัวนี้ก็เลยได้เปรียบกว่านะครับในส่วนของการเชื่อมต่อต่างๆนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Atomos Ninja V เนี่ยคงกินขาดแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีพอร์ตให้เสียบเนี่ยเยอะเลยนะครับ รวมถึงสามารถเสียบ SSD ได้นะครับ สามารถบันทึกข้อมูลได้ด้วยนะครับ ในเรื่องเสียงต่างๆเนี่ยมันมีลายไมค์อยู่นะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้พวกต่อไมค์นอกที่เป็นไมค์พวกคอนเดนเซอร์หรือไมค์ระดับมืออาชีพต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเสียบตรงลายไมค์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในเรื่องของพอร์ตต่างๆเนี่ย Atomos Ninja V ก็คงจะได้เปรียบแน่นอนครับ และต่อไปนะครับผมอยากจะนำเสนอแง่คิดและแง่มุมจากประสบการณ์ที่นำไปใช้งานจริงๆนะครับ อย่างเช่นตัว FeelWorld ตัวนี้นะครับ ราคาเนี่ยถูกกว่าประมาณ 2-3 เท่า แต่ด้วยสเปคและคุณภาพของมันเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่ามากเลยนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก็คือมีพวกฟังก์ชันต่างๆ ให้ครบนะครับ ในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายนะครับให้เราได้ใช้งานนะสำหรับตัว FeelWorld ตัวนี้นะครับ ใครที่ไม่มีงบประมาณตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ และความสำคัญของการเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะกับงานนะครับ อย่างตัว Atomos Ninja V ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันและลูกเล่นต่างๆเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราไม่ได้ใช้มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ใครที่ไม่ได้ใช้งานพวก ProRes RAW ที่ต่อส่งสัญญาณออกมา ใครที่ไม่ได้ใช้มิกเซอร์ต่อไมค์อะไรจริงจังเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ไม่มีประโยชน์นะครับที่จะนำมาใช้งานนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยซื้อมาใช้งานก็ยังคิดเลยนะครับว่าผมก็ไม่ได้ใช้ ProRes RAW นะครับ ก็จะถ่ายเป็น 4K ธรรมดาทั่วไปบันทึกใส่การ์ดกล้องธรรมดานะครับ แต่ว่าผมชอบตรงที่จอมันสว่าง แล้วก็มีความคมชัดมากกว่า FeelWorld ตัวนี้นะครับ ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยเวลาเอาออกไปใช้งานเนี่ยมันจะเคลียร์กว่าตัว FeelWorld ตัวนี้นะครับ ดังนั้นใครที่ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมาย และไม่อยากลงทุนเยอะๆเนี่ย Atomos Ninja V ก็ยังไม่เหมาะนะครับ ต้องสำหรับคนที่ใช้งานจริงๆนะครับ ถึงจะใช้งานได้คุ้มมากๆครับ โอเคครับ สรุปเลยนะครับสำหรับมอนิเตอร์ 2 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นมอนิเตอร์ที่มีคุณภาพราคาจับต้องได้ทั้งคู่ครับ และฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ให้มาครบนะครับ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหามอนิเตอร์นะครับ ก็สามารถที่จะดู 2 ตัวนี้เป็นหลักได้เลย ผมเคยใช้งานมา 2 รุ่นนี้ก็เลยจะมาอธิบายได้แค่ 2 รุ่นนี้นะครับ ซึ่งจากประสบการณ์การใช้งานของผมนะครับชอบทั้งคู่เลยนะครับหลังๆมาเนี่ยผมคิดว่าผมต้องได้ใช้ตัว FeelWorld มากขึ้นเรื่อยๆแน่เลยนะครับ เพราะงานหลักๆของผมเนี่ยไม่ได้บันทึกผ่านตัวมอนิเตอร์นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกลงการ์ดธรรมดาทั่วไปแล้วนะครับ ดังนั้น Atomos Ninja V ตัวนี้ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้มากนะครับ แต่ก็แล้วแต่งานเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นงานกลางแดดจัดๆเนี่ยผมก็ต้องพิจารณาเป็นตัว Atomos Ninja V ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสู้แสงได้มากกว่าตัว FeelWorld นะครับ แต่ก็แลกมากับการสูบแบตเตอรี่ของมันนะครับ ก็คือแบตเตอรี่มันเนี่ยโหมันดูดแบตเยอะมากครับ แต่ตัว FeelWorld ตัวนี้มันจะประหยัดแบตเตอรี่กว่า และใช้งานได้นานกว่าครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ไม่ได้มีอะไรมากมาย ไม่ได้เจาะลึกอะไรเยอะนะครับ แต่ว่าเป็นการแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังหามอนิเตอร์อยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตัวมอนิเตอร์ตัวไหนดีนะครับที่เป็นมอนิเตอร์เสริมเพื่อเอาไว้ดูภาพเอาไว้บันทึกข้อมูลได้ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับและใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม 1985 Production นะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับโดยผมเนี่ยก็จะมาแชร์เทคนิคในการถ่ายทำภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอ รวมถึงรีวิว gadget เกี่ยวกับการถ่ายภาพต่างๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ